บอยเจี๊ยบพาดูเรือนหอกำลังก่อสร้าง เผยผ่านมาทุกวิกฤตไม่ยอมแพ้โควิด สิบเก้า ค่ะ เป็นคู่รักสามีภรรยานักสู้ที่ไม่ยอมแพ้แม้จะเจออุปสรรคที่ผ่านมากับมรสุมลูกใหญ่เป็นหนี้ ห้าสิบ ล้านค่ะ ยังสามารถเอาชนะมาได้สำหรับหนุ่มบอยพีซเมเกอร์และเจี๊ยบพิจิตราด้วยพลังใจและมือที่ทั้งคู่จับกันแน่นมากกว่าเดิม ถึงล่าสุดจะเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้งานแสดงและคอนเสิร์ตเรียกได้ว่าหายเกลี้ยงเลยทีเดียวค่ะ หนุ่มบอยพีซเมเกอร์ยังได้โพสต์ในอินสตาแกรมถึงการให้กำลังใจตัวเองพร้อมกับภรรยาคนสวยอย่างเจี๊ยบและชาวไทยทุกคนอีกด้วยว่าผ่านมาแล้วทุกวิกฤต เราจะมาตายเพราะโควิดไม่ได้นะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะครับ พร้อมกับแท็กหาสาวเจี๊ยบค่ะ งานนี้หนุ่มบอยเองยังชวนแฟนๆทั้งคู่ ไปดูเรือนหอของตัวเองในรายการคุยสตอรี่ บอยเจี๊ยบ The Love Journey ว่าแล้วความคืบหน้าในการสร้างเรือนหอที่รอคอยมานาน มีตำนานความเจ็บปวดของทั้งคู่ คืบหน้าไปเยอะมากน้อยขนาดไหน โดยหนุ่มบอยเองก็หวังจะให้เสร็จก่อนวันเกิดตัวเอง นั่นก็คือ หนึ่ง สิงหาคมนี้ค่ะ แต่ก็จะต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะเสร็จทันหรือไม่ หรือจะต้องเลื่อนไปเพราะวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าแม้จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ก็ยังดูสวยและน่าอยู่ขนาดนี้ นี่คือความภาคภูมิใจของทั้งคู่จริงๆค่ะ ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่นั้นบ้านเสร็จสมตามฤกษ์ที่วางไว้ค่ะ